ท่านประธานที่เคารพผมอเอตกันต์พงษ์ ประยูรศักดิ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตมีนบุรีสะพานสูงพรรคก้าวไกลครับวันนี้ขออภิปรายโมเดล คาสิโนครับ C A S I N O หกตัวอักษรน่ารักน่ารักเริ่มที่ตัวแรกครับ C C คืออะไรครับ Cash Cash แปลว่าเงินครับมาจากไหนครับทั่วโลกครับรายได้กว่าเก้าล้านล้านนะครับทั่วโลกของการทำคาสิโนนะครับ มาถึงยุโรปครับอังกฤษได้สูงสุดนะครับ รวมทั้งยุโรปในสามล้านล้านนะครับมาเก๊าครับ สองแสน กว่าล้านนะครับถ้าเป็นสิงคโปร์นะครับเปิดหลังมาเก๊านะครับก็ประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ประมาณสัก สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ อี บี ไอ ที นะครับหรือ Earning Before Interest Rate ประมาณหมื่นล้านนะครับทีนี้ของไทยเท่าไหร่เดี๋ยวอเอตเล่าให้ฟังนะครับต่อมาครับเป็นตัวอักษรตัว A ตัว A คืออะไรครับตัว A คือ addiction addiction แปลว่าจะมีผู้ที่ติดการพนันงอมแงมมากมายครับนี่เป็นเชิงลบอย่างชัดเจนนะครับซึ่ง ผู้ติดก็ต้องมีการมีหน่วยงานครับเข้าไปช่วยในการทำไมครับให้คำปรึกษานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผนวางกฎเกณฑ์นะครับวางออกระเบียบว่ารายได้ควรเป็นเท่าไหร่นะครับควรจะมีอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องมีค่าสมาชิกไหมตรงนี้หลายท่านพูดไปแล้วครับโมเดลสิงคโปร์ช่วยเราได้ครับนั้นก็อันนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับต่อมาครับเป็นตัว S ครับ S คืออะไรครับอันนี้สำคัญเลยครับ S คือ Social Lifestyle ครับเป็นวิถีของไทยที่เขาอยู่มานานครับอเอดชื่อว่าเอดเนี่ยครับมาจากไพ่ครับคุณพ่อตั้งไงครับแจ็คแหม่มคิงเอดเอดนี่นะครับคือชื่ออเอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องทางธุรกิจ ที่ยังผิดกฎหมายเอ๊ะทำยังไงที่ดีกว่านี้นะครับเราต้องมาช่วยกันคิดนะครับในวันนี้ต่อมาครับเป็นตัว I I อันนี้สำคัญครับ I คืออะไรครับ I คือ income income แปลว่ารายได้ครับเมื่อกี้เอ่ยบอกไปครับเฉพาะมาเก๊ามีประมาณสามสิบคาสิโนนะครับมีการจ้างงานกว่า หกหมื่น รายนะครับเฉพาะสิงคโปร์นะครับหนึ่งที่คาสิโนจ้างจ้างแรงงานลูกจ้างถึง หกพัน ที่เมื่อกี้นี้หลายท่านอภิปรายครับไทยแลนด์อย่างน้อยมีประมาณห้าที่ตีเฉลี่ยที่ละประมาณ ห้าพัน ท่านเราจะสร้างงานมหาศาลครับเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า สามแสน ล้านจะอยู่ที่ประเทศไทยเราจะเก็บภาษีได้ท่านเคียวเองครับมหาศาลครับเงินเหล่านี้จากภาษีนำมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนอย่างน้อยก็เอามาสร้างน้ำให้มันไม่ขาดจากประเทศไทยได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัว I คือ income มหาศาลนะครับไม่ต่ำกว่า สามแสน ล้านแน่นอนนะครับต่อมาครับเป็นตัว N เรากลับมาที่เชิงลบบ้างครับ N คือ negative ครับ เชิงลบคืออะไรครับผิดศีลห้าผิดจริยธรรมนะครับผิดกฎหมายสวยโกงเมื่อกี้ท่านโรมพูดนะครับจริงจังมากมีจริงๆครับแต่ยังไง คนก็เล่นอยู่ดีถูกไหมครับหนีไม่พ้นครับทำไมเราไม่เอาคนที่หนีไปเล่นให้กลับมาเล่นที่บ้านเราแบบมีความสุขให้เขาได้อย่างน้อยนะครับเงินก็ยังอยู่ในประเทศไทยครับนะให้มันถูกกฎหมายซะหลายท่านบอกครับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการพนัน สอง สี่ เจ็ด แปด แปดสิบแปด ปีพอดีเมื่อกี้โอเอกนั่งเครื่องคิดเลขอยู่นะครับมันล้าหลังไปไหมนะครับอันนี้ฝากท่านและตัวสุดท้ายครับตัว O เวลาพอดีเป๊ะนะครับ O คือ opportunity อ่าคำนี้โอเอกใช้บ่อยมากแปลว่าโอกาสเมื่อกี้หลายท่านครับเพื่อนสมาชิกเพิ่งพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับโอกาสเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำครับ O ในที่นี้ท่านครับเมื่อกี้นี้หลายท่านพูดแล้วว่าประเทศไทยมีคนเข้ามาเที่ยว สี่สิบ ล้านคนต่อปีจีนมาประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนต่อปีแล้วจีนที่ไปมาเก๊าเยอะมากครับไปที่มาเก๊าเพราะไปเล่นนะครับแล้วจีนเดี๋ยวนี้ครับมาเก๊าบอกว่ามีการเก็บค่าภาษีจากคนที่เป็น junket junket คือพวกที่เล่นขาใหญ่ครับขาใหญ่นี่เล่นทีหนึ่งเราเล่นอาจจะห้าบาทสิบบาทเขาเล่นทีหนึ่งเป็นห้าร้อยเหรียญพันเหรียญหมื่นเหรียญคนเหล่านี้ครับมาเก๊าเก็บภาษีแพงมากสำหรับคนที่เป็น junket เพราะฉะนั้นเขาครับผู้ประกอบการของที่มาเก๊าบอกเลยว่าอยากจะหาที่สำรองเขาก็มาดูแถวแถวบ้านเราครับแต่ถ้าบ้านเราเปิดขาใหญ่จะมาแน่นอนครับการท่องเที่ยวมหาศาลครับเพราะว่า opportunity ไม่ใช่แค่คนแจกครับคนไทยจะไม่ใช่แค่เป็น dealer ครับจะมีแม่บ้านจะมีพนักงานเสิร์ฟน้ำนะครับจะมี soft power อันนี้น่ารักครับจะมีการเต้นระบำนะครับเต้นแบบเหมือนกับ water dance ที่มาเก๊าโอ้ยก็อาจจะเคยไปเล็กน้อยนะครับนะไม่ค่อยได้ไปบ่อยนะครับจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวการโรงแรมอาหารเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ครับย่อมเกิดขึ้นในที่แน่นอนแต่ว่าเมื่อกี้เอ๋ได้พูดไปแล้วนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียจึงต้องให้สสนนท์เข้าไปเป็นผู้ดูแลว่าเอ๊ะอันไหนเสียนนท์จัดการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือโอกาสของเรานั้นสุดท้ายครับ โอเออยากที่จะเห็นวันนี้วันสุดท้ายพอดีนะท่านท่านประธานครับผมก็พูดกับท่านประธานมาเยอะแล้ว วันนี้ครับอยากจะเห็นไทยแลนด์แบบเดิมๆให้เป็นดินแดนแห่งโอกาสของไทยทุกคนสักที นะครับขอบพระคุณครับด้วยความเคารพ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่านสุทธสิทธิ์